อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะรีวิวนะครับ มีดกรีดยางนะครับ ตราเขาพระนะครับ จากร้านอุดมอุดมทองนะครับ ใบมีดนะครับจะตีตานะครับ อุดมทองนะครับ ครับเป็นสัญลักษณ์นะครับ ของตัวนี้ด้ามดำนะครับที่ เอฟ ซี ขอมานะครับ อยากดูรีวิวนะครับ รีวิวกรีดนะครับ วันนี้ ก็มีโอกาสได้ มารีวิวนะครับกรีดให้ดูนะครับ มีดถึงมาเมื่อวานนะครับ ก็ บีบังบีหนึ่งเป็นคน นำมานะครับนำมาให้นะครับ ร้านส่งมาที่บ้านอบังบีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามา กรีดกันเลยนะครับร้อนนี้นะครับ มีดจะคมไม่คมนะครับ มาดู ในการเปิดหน้ายางเลยนะครับ ยางหยุดเป็นเดือนแล้วนะครับ ฝนตก นะครับ ถ้ามีดไม่คมกรีดไม่ได้นะครับ มาดูมาฟังเนื้อเหล็กนะครับ เสียงนะครับ นะครับ เสียง ดังดี มีดก็ มีน้ำหนักดีนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ ตาสองจอกนะครับ ผมถือว่าก็ สูสีกันนะครับ ผมว่าผ่านนะครับ ความคมไม่มีปัญหา นะครับ แล้วแต่งง่ายกว่าสองจอกด้วยนะครับ มีดรุ่นนี้ เพราะว่า ใบมีดเขาตีมาบางนะครับ แล้วก็แต่งง่ายด้วยนะครับ เราไม่ต้องมา ใช้หินนะครับ ถูนะครับ ตามใบมีดนะครับ หูมีดใบมีด แล้วก็ร่องตรงกลางนะครับ เขาทำมาได้เนียบมากนะครับ ดูนะครับ เนียบจริงๆ แล้ว การทำก็ละเอียดกว่าสองจอกนะครับ ดูการเจียนะครับ เนื้อเหล็กทำมาละเอียดเจียละเอียดดีนะครับ แล้วก็ผ่านการชุบแข็งมาได้ ดีพอสมควรเลยนะครับ เหล็กจะไม่ดูด นะครับ ไม่ดูดเหล็กเหมือนกับสองจอก สองจอกจะแต่งยากนะครับ เพราะเนื้อเหล็กมัน มันดูดเหล็กนะครับ เศษเหล็กที่เวลาเราถูเราแต่งนะครับ มัน มัน มันติดนะครับ ที่คมมีด แล้วมัน มันเวลาเราถูเราแต่ง มัน มองไม่เห็นนะครับ รอยที่เราถูไปได้แค่ไหนแล้วนะครับ ประมาณไหนแล้วนะครับ จึงทำให้เวลาเราแต่งมันจะเสียง่ายนะครับ แต่ตัวนี้แต่งง่ายนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงก็แต่งเสร็จนะครับ กรีดได้เลย และน้ำยางก็ออกดีด้วยนะครับ ขนาดว่ามากรีด วันแรกนะครับ เปิดหน้าวันแรก ยางที่หยุดกรีด นะครับ น้ำหนักมีดก็ดีนะครับ โอ้ดีกว่า ที่ ตัวนี้จะกรีด ง่ายกว่าด้ามสีเขียวนะครับ ตัวนี้ ตัวด้ามสีเขียวจะ ช่วงมันยาวนะครับช่วงคอมันยาวแล้วมันจะบังคับยากนิดนึงตัวนี้จะบังคับง่ายนะครับช่วงคอมันสั้น แล้วก็ตีคอแบนมาด้วยนะครับคอตรงนี้นะครับ ทำให้เวลาเราจะกรีดนะครับจับมีดสั้นๆกระตุกมีดก็ ง่ายนะครับ ร่องมีดก็ พอดีนะครับหกสิบห้าองศา ยางอ่อนยางแก่ก็กรีดได้ กรีด ยางซ้ำหน้ากรีดสบายนะครับ หน้าโค้งๆ ที่โค้งเข้าในกรีดได้นะครับ นี่กินเปลือกยาง นิ่มเสมอน้ำเสมอด้วยนะครับกิน หน้ายางนะครับ กินหน้ายางได้เสมอดี มาดูกันหลายๆต้นนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับ ดูฟังเสียงนะครับ เด็กนี่ดังปิ้งปิ้งเลย ความบางของใบมีดนะครับ ทำให้เสียงดังก้อง แล้ว มีดมันมีความคมด้วยนะครับ ที่เขาตีคอตรงนี้มาให้แบนนะครับเพราะจะได้ได้ตีช้อนยางหรือว่าท่อยาง ได้ ดีกว่า เราตีกับ ด้ามนะครับตีกับด้ามตรง ช้อนยางมันจะบุบหมดนะครับ กรีดน้ำยางน้ำยางออกดีด้วยนะครับ มากรีด เปิดกรีดวันแรกนะครับ อืม ถือว่าโอเคเลย เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับก็สั่งซื้อไปได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้ นี่ก็ไม่ถือว่าบังคับยากนะครับบังคับง่าย กรีดชักเส้นก็ง่ายนะครับ มีดบางเล่มบางยี่ห้อจะกรีดชักชักเส้นยากนะครับมันจะค้ำกับด้ามแต่ตัวนี้ไม่ค้ำนะครับ เราจะเปลี่ยนช้อนยางก็ยังไม่ได้ซื้อมาเลย นี่เปิดหน้ายางได้เสมอเรียบเลยนะครับ ดูน้ำยางก็ ออกมา ดีด้วยนะครับ นี่ถ้าไม่คมจะกรีดไม่ได้นะครับยางที่ เปิดหน้าใหม่ๆมันจะกรีดยากนะครับ นี่ก็กินเปลือกบางด้วยนะครับเราไม่เสียเวลาในการ แต่งการรับนะครับเพราะว่าใบมีดมันมาบางแล้วนะครับ ส่วนมีด ปลาสองจอก มันจะ แต่งยาก แล้วก็รับยากด้วยนะครับ ถ้ามีด ลดลงเหลือน้อยๆมันจะ แก้ไขยากนิดนึงนะครับ ตรงที่เดือย กระตุกก็ได้ก็ดีด้วยนะครับ ดูมันกรีดง่ายนะครับ ตรงที่มองไม่เห็นเวลาถ่ายก็มาถ่ายที่ อย่าไปถ่ายมุมมืด ถ่ายมุมมืดแล้วมองไม่เห็น ขนาดมีดใหม่นะครับซอยได้อย่างนี้ ดูน้ำยางไหล ไหลดีนะครับมีดกรีด ออกดี นะครับก็นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆนะครับ กรีดได้ดี มากนะครับโอเคเลยนะครับ ดูรอย ก็เสมอนะครับเสมอเรียบมาเลย ครับ ก็ เป็นมีดกรีดยางที่มีคุณภาพอีกเล่มหนึ่งนะครับ สำหรับ มีดตราเขาพระนะครับ ผลิตจากเหล็กกล้าเหล็กแหนบนะครับ จากร้านอุดมทองนะครับนี่นะครับเห็นกันชัดๆนะครับอุดมทอง ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับก็ขอ นะครับ ไว้พิจารณานะครับมีตัวนี้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะครับก็ขอลาทุกท่านนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ